พี่น้อง อันนี้คือเห็ดอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
โอ้หิว
แต่รู้แต่ว่าคนก็ตามหาเห็ดนี้แหละ
มาเราจะถ่ายรูปให้มา เก็บคุยถ่ายรูปให้
โอ้ไม่จะเว้ย
ถ่ายรูปเดี๋ยวเขาก็เก็บก่อนเลย
นี่เด้
ก็ช่าง ถ้าใครมาเราจะตบมัน
โอ้โห เอาไอ้นี่มันใบยางนี่นะ มันไม่น่าจะใช่เห็ดหรอก นี่มันใบยางชัดๆ เอา ถ้าใครถามว่าเจอเห็ดไหม โอ้ย มีแต่ขวดน้ำกับมีดเลยนี่
บ่มี
เหนื่อยเหนื่อย นั่งพักซื่อๆเลย
ขี้นี่เมื่อกี้กลบไว้มันก็จะทำอีกอีกสองชั่วโมงมันถึงจะขนาดนี้ จะต้องรออีกสองชั่วโมงนะ
เอาถ่ายอันให้บีบ
มา
เฮ้ย
เสียเวลาเรามากเลย
นิดเดียวให้แต่อยู่ในกล้องหน่อย
วิดีโอเหรอ
จางแค่นี้แหละไป
เออ
อ๋อนี่คุณจะเก็บเห็ดเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันจะเหยียบแล้วเหรอ
เอาไม่รู้อ่ะ
เอาอย่าเหยียบนะตรงนู้นก็อีกนะข้างหลังก็มี
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เยอะสิ
น่ะเก็บยังไงอ่ะ
เอามีดจิ้มเข้าไปใต้รากมันลึกๆหน่อยข้างล่างอร่อย
เหรอ
เออจะได้เอารากมันอะไปไว้ปั่นอีกเออนั่นแหละ
นี่เหรอ
ใช่ เอานี่มันไม่ได้ถ่ายนะมันอัดวิดีโอ
เอออันวิดีโอ
เอาเหรอ เอาแล้วให้เราถือเนี่ยนะ
เอาก็ก็ถ่ายรูปบ้างดิพอแล้ว มาถ่ายรูปบ้าง
ก็จะถ่ายแล้วเราถ่าย